ศีลข้อที่2ปาราชิกข้อที่2อทินนาทาน ถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ บาลีดั้งเดิมว่า โย ปนะ ภิกขุ อทินนํ เทยยปริโยสานํ เทยยสฺส ภาวโต เถรสฺส วา มหาสังฆสฺส วา เทยยสฺส อทินนⁿ เทยยปริโยสานํ อาทิยิตฺวา คเหยวา หาเรยวา อทินนาทานัง ปาราชิกังโหติ อสังวาโส แปลว่า ภิกษุใดถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยเจตนาลักทรัพย์ในมูลค่าเท่ากับโทษอาญาของคฤหัสถ์ ภิกษุนั้นต้องอาบัติปาราชิก ขาดจากความเป็นภิกษุ ไม่อาจอยู่ร่วมในสงฆ์ได้ อธิบายความหมาย ศีลข้อนี้บัญญัติไว้เพื่อรักษาความซื่อสัตย์สุจริตและเกียรติของสมณะ การลักทรัพย์ในที่นี้หมายถึง การถือเอาทรัพย์ของผู้อื่น โดยเจ้าของมิได้ให้ ด้วยเจตนาแอบแฝงจะให้เป็นของตน ไม่ว่าจะเป็นของเล็กหรือของใหญ่ แต่หากมีมูลค่าถึงระดับโทษอาญาของคฤหัสถ์ซึ่งประมาณ 5 มาสกในยุคพุทธกาลจะถือว่าเป็นปาราชิกทันที คือขาดจากความเป็นภิกษุโดยสิ้นเชิง องค์ประกอบของอาบัติ ครบ 5 จึงเป็นปาราชิก ขาดบางข้อ อาบัติอ่อนลงตามลำดับ ธรรมะที่ซ่อนอยู่ในศีลข้อนี้ เป็นการฝึกละโลภะ ความอยากได้ในของผู้อื่น สร้างพื้นฐานแห่งความซื่อสัตย์สุจริตในใจ ผู้มีศีลข้อนี้ย่อมเป็นที่ไว้วางใจของญาติโยม พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ไม่ถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ย่อมเป็นผู้ไม่เบียดเบียนในทางทรัพย์ ที่สุด ความซื่อสัตย์คือสมบัติของผู้มีธรรม
ต้นบัญญัติของศีลข้อที่2เหตุแห่งการบัญญัติ ครั้งนั้น พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่เวฬุวันวิหาร กรุงราชคฤห์มีภิกษุบางรูปประพฤติไม่เหมาะสม เมื่อชาวบ้านถวายของใช้ให้แก่สงฆ์เช่น ผ้า บาตรหรืออาหาร ภิกษุบางรูปแอบนำของเหล่านั้นไปโดยไม่ขอ หรือเก็บไว้ส่วนตัว บางรายถึงกับลักทรัพย์ของคฤหัสถ์เช่น เครื่องมือทำไร่ ผ้า หรือเงินทอง ทำให้ชาวบ้านติเตียนว่า พวกสมณะศากยบุตรเหมือนโจร พระพุทธเจ้าทรงได้ยินจึงตรัสว่า ภิกษุเหล่านั้นไม่สมควรแก่เพศบรรพชิต ผู้ถือเอาของที่เจ้าของมิได้ให้ ย่อมไม่ต่างจากโจรทางโลก แล้วจึงทรงบัญญัติสิกขาบทข้อที่2ว่า ภิกษุใดถือเอาของที่เจ้าของมิได้ให้ ด้วยเจตนาลัก ภิกษุนั้นต้องอาบัติปาราชิก